โอเครอรอ วันนี้น้องเนมจะไปไหน
ไหน
อ้าว น้องเนมจะไปไหนลูก น้องเนมจะไปเต้น เอา น้องเนมจะไปเต้น ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไปเต้นไหม ไปเต้นเพลงอะไร ฮะ
ฉันคือ
ฉันคือเมฆ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเต้น
ทำการฉลองศาลา โดยได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับห้ารูปด้วยกันมาเจริญ พระพุทธมนต์ครับเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านครับเป็นสิริมงคลกับทุกๆฐานใน ในพื้นที่นะครับในหมู่บ้าน ครับในขณะนี้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ในระหว่างที่รอขึ้นเวทีนะครับ เด็กๆก็รวมตัวกันเล่นด้วยกันนะครับ สนุกสนานกันไป นี่นะครับ โอ้โห บางคนก็ดื้อ บางคนก็ไม่ดื้อ บางคนก็ นู่นแหละครับ น้องเนม นู่น
ครับให้ปลดทันพอต้านะครับทาง
งานเข้าแล้วครับ นี่นะครับ ฝนเทลงมา โดย ไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ ยังดีที่มีเต็นท์ให้ได้หลบกัน นิดนึงนะครับ นี่น้องเนมก็ ซบเลย
สำหรับรายการแรกนะคะมาจากครูเอ็นดินสอสีเนอร์เซอรี่ค่ะ มาในชุดฉันคือเมฆอ่ะนักแสดงมีใครบ้างเอ่ยพังไม่ร้องลูกอ่ะ คนแรกค่ะน้องนิรินทร์คนไหนคะน้องนิรินทร์สวัสดีค่ะ น้องอาโป น้องอาโปสวัสดีค่ะ น้องชีต้าคนไหนคะยกมือหน่อยเลยอ่ะน้องชีต้านะคะ น้องทัพไทยค่ะน้องทัพไทยคนไหนคะ ต่อด้วย น้องนารันค่ะน้องนารันคนไหนคะลูกสวัสดีครับ น้องเนมค่ะน้องเนมคนไหนลูกสวัสดีค่ะน้องภูผาค่ะ สวัสดีครับและสุดท้ายนะคะน้องภาคนะคะ พร้อมแล้วนักแสดงพร้อมแล้วนะคะขอเชิญชมชุดการแสดงฉันคือเมฆค่ะ การแสดงจบลงไปแล้วนะคะ มีดอกไม้นะคะ ทางชุมชนคณะกรรมการชุมชนนะคะ มีดอกไม้นะคะ มาร่วมให้กำลังใจนะคะสำหรับการแสดงชุดแรกค่ะ จาก ทู เอ็น ดินสอสีเนอร์เซอรี่นะคะ เอาไปรับดอกไม้
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน